นักวิทยาศาสตร์ของสถาบันสุขภาพนิวทริไลท์ค้นพบรูปแบบการดำเนินชีวิตหลัก 6 ด้าน ที่ส่งผลสำคัญยิ่งต่อความสามารถของคุณในการควบคุมน้ำหนักอย่างประสบความสำเร็จ แบบประเมินผลส่วนบุคคล Body Key ได้ประสานผลการค้นพบจากงานวิจัยไว้ในแบบสอบถามเชิงบูรณาการที่อิงตามหลักวิทยาศาสตร์ ซึ่งมอบผลลัพธ์เฉพาะบุคคลที่ขึ้นอยู่กับตัวคุณ
การอดนอนสัมพันธ์กับการมีน้ำหนักเกิน และการมีน้ำหนักเกินสัมพันธ์กับการนอนที่ไม่เพียงพอ สิ่งนี้ก่อให้เกิดเป็นวงจรร้ายและเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับผู้ที่กำลังพยายามควบคุมน้ำหนักค่ะ การนอนอย่างเพียงพอจำเป็นสำหรับการควบคุมฮอร์โมนที่มีผลต่อความหิวอย่างเหมาะสม การนอนที่ไม่มีคุณภาพยังอาจส่งผลลบต่อทัศนคติของคุณที่มีต่ออาหารและการออกกำลังกาย ทั้งยังมีผลกระทบต่อการปฏิบัติตามโปรแกรมด้วย การประเมินการนอนช่วยให้คุณระบุปัญหาการนอนที่อาจกีดขวางการไปถึงเป้าหมายการควบคุมน้ำหนักของคุณ หากระยะเวลาการนอนของคุณสั้นเกินไป หรือจำเป็นต้องปรับปรุงคุณภาพการนอน คุณจะได้รับคำแนะนำเฉพาะบุคคลเพื่อช่วยแก้ปัญหาการนอนอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งคู่ พึงระลึกว่าการนอนหลับลึกที่มีคุณภาพ มีอิทธิพลอย่างมากต่อความสามารถในการควบคุมน้ำหนักและการมีสุขภาพที่ดีขึ้นของคุณ